อุ้ย อุ้ย มันบังคับเข้า quest
久等了，二位的冒险之证我已经确认完毕，这里是委托的报酬，请收好。感谢你们的努力，目前冒险家协会暂时没有紧急委托需要处理了，二位可以趁这个时间好好放个假。
哇，真好啊！没想到我们能在挪德卡莱听到这句话。想想刚来的时候，打比方的话，这里就像是丘丘人最喜欢的史莱姆爆弹筒，
<coughs> สงสัยเป็นเพราะว่ามายืนอยู่ตรงหน้าแคทเธอรีนที่นอตคายนะ
随时都可能轰的一下炸上天。是啊，尽管险象环生，最后又化险为夷。
งั้นเราจะตัดไปตอนที่เริ่ม quest เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับ
我为什么要说又？的确，
Let's go
好像经历很多次了。
เปิดนานมาก ขอร้อง ขอร้องล่ะ <laughs> โอเค โอ้ยถ้าจะเปิดนานขนาดนี้ โอเค โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ lpbbry เนาะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงการเป็น บุคคลที่มีงานประจำนะคะ
旅程总有一天会迎来终点。
โอเค ก็มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่า นี้ลุง 5 อัน บทมังกรสิ <laughs> เริ่มทันทีแบบจำกัดเวลา อุ้ย สามารถเริ่มได้ทันที ก็คือจริงๆแล้วมันจะต้องต่อจาก quest นี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยว อ๋อ มันมี2บทเหรอ บทสลับฉาก ได้ เดี๋ยวไปทำ แล้วนี่ใครเนี่ย ฉันเล่นลูมีนไม่ใช่เหรอ แบบฝึกหัดของแม่มด โอเค เดี๋ยวไปทำ อันนี้รับก่อน โอ้ย น้องโยโคด้า คำเชิญสู่ดินแดนอัศจรรย์ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำ นะฮะ
不必匆忙。
โอ้ย กดทีก็เด้งหายไปที สมบัติลับ โอเค บอสใหม่ ลงละคร ไม่มีเวลาถ่าย ไม่มีเวลาอัดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงทำงานวัยรุ่นทำงานใหม่ๆ เป็น first jobber หลังจากว่างานมา2ปี นะคะ first jobber first แหละ อุ๊ย น้อยอ่ะ เอาไว้พวกนี้ดีกว่า มันต้องมีดิ มันต้องมีแหละ ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจ เอาไว้ค่อยแก้ทีหลัง โอเค เดี๋ยวไปหาจุด มีอยู่จุดหนึ่งที่อยากใช้เป็น จุดกาชาน้องดูริน มา วันนี้ที่เรามาแน่นอนแหละ อยู่แล้วเราก็ต้องมากาชาน้องดูรินสิใช่ไหม เราจะไปเสียเวลากับอย่างอื่นทำไม เนาะ แล้วก็ทีมนะคะ เราก็ต้องเข้าไปหน้ากาชาทีม ไม่ได้เตรียมทีมไว้ด้วยซ้ำ ทีม โอเค ก็แต่ว่าเราจะใช้น้องคลีกับอันเบโดมาเรียกแล้วกันเนาะ คลี อันเบโด แล้วก็ วันเดอร์เลอร์
没想到，
แต่สิ่งที่จะต้องบอกก่อนคือ
叫我做什么？
เรามีการันตีอยู่แล้ว เรามีการันตีอยู่แล้ว <laughs> มีการันตีอยู่แล้ว ฮึบ มาน้องคีนั่งไว้นะลูก มา ไม่ทดลองไม่อะไรทั้งนั้น เราจะกดกาชาเลย นี่ก็เลือกไว้สักหน่อยแล้วกัน ก็มา เดี๋ยวดูก่อน น่าจะกดไป 55 โล เพราะจะเอา ตอนแรกจะเอาฟิน C1 แต่ไม่ออก 15 20 25 30 35 40 45 50 55 55 โล หมายถึงฟิน C1 ไม่ออกแต่ออกตัวนี้แทน โอเค <coughs> 55 อุ๊ย มัน ไม่อยากพูด เดี๋ยวไม่ออก เดี๋ยวออกลึก <laughs> โอเค let's go 10 โล เฮ้ย ค้างแบบนี้ออกเลยปะเนี่ย ไม่ใช่ 65 <gasps> เฮ้ย น้องยาโคด้า อุ้ย ไม่ได้คิดว่าน้องจะออกเร็วขนาดนี้ แต่ก็ดีใจ โอเค 65 ต่อไปเป็น 75 ไม่ค้างเลยอะ <laughs> กดทีละ กดทีละเท่าไหร่ ทีละ10เลยดีไหม เมื่อกี้ 65 เอ้ย เมื่อกี้ 75 อันนี้ก็ต้องเป็น 85 ยังไงก็ต้องออกใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้นเหรอ 76 เย
好久不见了，我是杜林。虽然在这之前，大家似乎都叫我小杜林，但如你所见，现在的我应该算不上小了。啊，看起来你还不太习惯我这个模样。说实话，我也在逐渐适应这副身体，还有许多知识和规则等待我学习。今后我会诚心向你求教。
้ 77 77ก็ต้องเดี๋ยวกดอีก2โลให้เลขมันลงหรอก เย้ โอเค จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นต้องเรียกขนาดนั้นแต่ว่า <laughs> ก็เรียกมาแล้ว <laughs> แล้วทำไมคนที่อยู่ในทีมไม่ใช่ดูลินเนี่ย ดูลิง
我会跟紧你的。
เชดแค่โคตรเท่ แต่ว่าไม่ อย่างน้องดูลินน่ะเตรียมของไว้บางส่วนนะแต่ว่า น้องยาโฮด้าไม่ได้เตรียมของอะไรไปเท่าไหร่เลยอะ น้องต้องเป็นสีม่วง โห อุ้ย อุ้ยถ้าบ้านของโคลาวีน่านะเลิศเลย แล้วก็น้องยาโฮด้า เฮ้ยน้องอันนี้เข้าแล้วปะ อันนี้ก็เข้าอันนี้เข้าแล้ว เอออันนี้สวยละ ของน้องยาโฮด้า อัพได้นิดหน่อย
嗯嗯。
ของลูรินมีของเตรียมไว้ให้นิดนึง นิดนึงใช้คำว่านิดนึง อันนี้ แล้วก็เลือกเหมือนจะหาเอาสีโนเบสไว้ให้ เอ้ยไม่ใช่สีโนเบสสีเอมเบลม สีเอมเบลม เอมเบลม เอมเบลม อู้ ถ้าใส่เป็นพลังโจมตีมันเลิศกว่าเหรอ อ่า โอเค สีเอมเบม
嗯。
ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยว ไปฟาร์มของอัพน้อง น้องสองตัวเลย น้องยาโฮด้านี่ยิ่งกว่าคือไม่มีของอะไรมาให้เลยอะ น้อง stat ตามอะไรอะ ไม่รู้เลยอะ ความเสียหายลม เหมือนจะพลังโจมตี พลังโจมตี ถ้าเป็นพลังโจมตี แต่ว่าอันนี้อยากใส่ฟาโว แต่ฟานูฟาโวไม่ได้อัพเลย ไม่เป็นไร น้องเซตที่เขาแนะนำน้องเป็นสีลม กับอันนี้เหรอ อ๋อ อ๋อ น้องใช้ชำนาญธาตุ ด้วย เดี๋ยวนะ งั้นเอาอันนี้ก่อน งั้นเอาเซตอันนี้ของนอตคายดีกว่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะ เอาไปของนอตคายไปดีกว่า นี่อะไรเนี่ย พลังโจมตี แล้วก็ โบนัสการรักษา มีของอัพป่ะวะเนี่ย อาจจะดูรีบๆนิดนึง <laughs> คือเวลาไม่ค่อยมีเนาะ คนทำงานก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็ ตอนแรกจะกาชาที่ทำงานเราด้วยซ้ำ <laughs> นี่ยังดียังกลั้นใจมาทำที่บ้านได้นะเนี่ย โอ้ย ของหมด โอ้ย ของหมด ของหมด ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาดูลิน
出口在哪里？
ทีม มันจะต้องมีทีมที่เล่นเป็นทีม เขาเรียกว่า Daily Comp นะ ปกติเราจะมีทีมที่เล่นเป็น Daily Comp อยู่ ก็แล้วแต่ว่าทีมนั้นจะเป็นอะไร น้องยาโฮด้า น้องเป็น healer ใช่ไหม เหมือนจะเป็น healer แล้วก็น้องดูลินยังไม่ได้อัพ
大家好，
ไม่มีของ
我是杜林。
อะไรเลย ของดูลินนะยังพอมีแบบ นิดนึง แต่ว่าของน้องยาโฮด้าไม่มีอะไรเลย กลุ่มดาวฟารุซันใช่ไหม ได้ดาวฟารุซันมา1อัน 6ยังลูก ยัง <laughs> ยังนะ ก็อาจจะยังนะ ดูลินถ้าจะเล่นแบบกับคุณนิววิลเลจอะต้องเล่นยังไงนะ แต่ก่อนจะเล่นยังไงอะไปหาอัพก่อน <laughs> บอสตัวนี้ <coughs> ถ้าเล่น quest ประจำตัวเหมือนจะได้อีก ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูก่อน เล่น quest ประจำตัวได้เท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องเล่นแน่นอน ได้6อัน โอเค ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่า น็อตคาย เข้าทางไหนเนี่ย <coughs> ข้างล่างนี้ เข้าทางนี้แน่เลย มันมี mechanic ยังไงบ้างเนี่ย ขอแป๊บหนึ่งนะ ขอดูดาบน้องก่อนว่าให้อะไร อัตตาคิ อืม อะไร ฮะ ตามดีลุกมาติดๆเลยนะคนเนี้ย น้องไอโน่ แต่น้องไอโน่46แล้ว ได้เหรอวะ 5 10 15ช่วงนี้มันออกเร็วนี่หว่า เช็ดเค ไหนดูดิ ที่ติ๊กน่าจะ44 45เอา แล้วพี่รู้ป่ะว่าหนูให้การันตีพี่ไปอะตัวแรกอะ นี่คือตอนที่มาตู้แบนเนอร์มานี่ก็ให้การันตีไปนะ แล้วดู ตัวอวยตัวแรก ดาวเท่ากันเลยนี่ น้องดูลินวิชั่นติดตูด โอเค ดูในมาดูสกิน ต่างกันนิดหน่อย แบบจัดอะไรตรงบิด โอเค ก็วันนี้นะคะทุกคนคงมาแค่นี้แหละ ลืมไปว่ามันไปกดรับกับแคทเธอรีนได้เลยนี่หว่า เพราะว่า จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นละ ไม่ใช่ คือแบบว่า นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปมันจะนานกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เราก็เป็น Durin Haver แล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย